สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้านะครับของวันที่สี่นะครับ วันที่สี่ เดือน สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ สำหรับหุ้นไทยก็จะมีให้ชมวันละสี่คลิปนะครับ หุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับวันละสี่คลิปนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สี่ซึ่งตรงกับวันศุกร์นะครับวันสุดท้ายนะเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับประมาณนั้น ก็ไปพบกันใหม่อีกทีก็วัน ที่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเอาเรามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับหุ้นไทยเช้านะครับโอ้เมื่อวานนี้เดินไม่ดีนะ เมื่อวานนี้ดีหน่อยมามารอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายมาบนมาล่างเลยเด้งๆเลยประมาณนี้นะครับ อยากจะแนะนำให้ให้ให้ทุกๆคนนะ ว่า รอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายเนี่ยให้ให้เบาๆนะครับให้เบาๆนะ ไปเน้นรอบเย็นนะครับอืมไปไปไปเน้นเอารอบเย็นนะอ่ารอบเช้าก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปก็ได้นะครับประมาณนี้ดูเล่นๆไปก็ได้นะครับแต่ไปไปเน้นรอบเย็นรอบเดียวนะอ่าประมาณนี้แหละอ่าหมายถึงว่าเบาๆว่างั้นเถอะประมาณนี้นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเป็นหลักนะชนชอบค่อยว่ากันนะครับอ่ะมาดูวันนี้เช้าวันนี้นะครับสี่สิงหานะครับเด่นหนึ่งสองสามสี่ห้านะเลขบนนะเอาเลขต่ำนะมันจะมาเลขใดเลขหนึ่งนี่แหละภายในห้าตัวเนี่ยชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับขอเน้นที่หนึ่งสองสามแล้วกันนะครับส่วนหนึ่งสองสามก็ขอเน้นที่บนนะครับกันล่างนะ หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งแปดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับหกสองสองหกเจ็ดสองสองเจ็ดสามสองสองเจ็ดแปดสองสองแปดเก้าสองสองเก้าศูนย์สองสองศูนย์นะครับส่วนตัวเน้นชุดวินนะครับหนึ่งสองสามหกเจ็ดแปดเก้านะครับประมาณนี้นะครับอืมครับ มองเห็นอยู่เนาะ ครับ หนึ่งสองสามนะเลขเหรียญบนเหรียญบนนะครับบนนะอันนี้บนนะอันนี้บนล่างนะครับอันเดียวกันนั่นแหละแต่ก็เน้นบนนะครับอ่า เจ็ดหนึ่ง อ๋ออันนี้เขียนผิดนะเนี่ย อืมเก้าหนึ่งนะเนี่ยอันนี้นะ เจ็ดสองเก้าสอง ซ้ำกันเก้าสองอันนี้เป็นเลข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 หนึ่งนะครับเลขหนึ่งนะเดี๋ยวจะเขียนให้ใหม่นะ อืมครับ เดี๋ยวเอาใหม่เลยก็ได้นะ เก้าหนึ่งนะ อ่าเก้าหนึ่งนะครับตามนี้เลยนะครับ ครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยอันนี้เลขคู่เจาะไอ้คู่เจาะนะครับ รูดก็รูดที่หนึ่งกับสองนะครับอืมหนึ่งกับสองนะครับประมาณนี้เด่นเด่นบนนะครับอันนี้นะ เด่นบนนะครับสองอันนี้วิน ครับตามนี้เลยนะครับพบกันใหม่หุ้นไทยเที่ยงนะครับสำหรับหุ้นไทยเช้าก็มีตามนี้ก็แล้วกันนะครับอ่าก็ขอขอบพระคุณมากๆให้ระมัดระวังด้วยหุ้นไทยนะครับอืมหุ้นไทยมันไม่เหมือนหุ้นอื่นๆประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ